พร้อมแล้วบอก
อ่ะพร้อมละ
หายแล้วเหรอ
อืม
สายยันสวัสดิ์วัยรุ่นนอนกันตอนกลางคืนครับก็วันนี้ไปเดินงานแข่งเรือครับมันจะมีบูธอยู่บูธหนึ่งที่มันเขียนว่าขนมยุค90นะครับก็เห็นรีวิวใน TikTok เยอะละวันนี้เลยลองซื้ออยู่20 บาทนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ลูก20 บาทนะครับย้ำอีกทีว่า20 บาทนะครับเมื่อก่อนซื้อเม็ดละบาทแบบนี้9 ลูก20เหี้ยโคตรกำไร กินทำไมมันเหมือนไมโล กินทำไมมันเหมือนโอวัลตินผมว่ามันไม่เหมือนไมโลก้อนเลย อ่ะเผื่อคนไม่รู้จักอันนี้เขาเรียกไมโลคิ้วนะครับหรือเรียกว่าไมโลอัดก้อนมาก่อนนะครับเหี้ยแกะก็ยากอีกสัส
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอาจริงๆนะกลิ่นมันเหมือนโอวัลตินเม็ดวงกลมอ่ะไอ้ที่ขายตามเซเว่นอ่ะไอ้เหี้ยที่มันเป็นรูปเม็ดวงกลมอันขนาดเท่าเนี้ยโอวัลตินอ่ะ กลิ่นเหมือนเลยอ่ะลองมาชิมดู20 บาทกู แลกกันหนึ่งก้อน รสชาติอ่ะ มันเหมือนโอวัลตินมากกว่าไมโลวะไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
กลิ่นก็เหมือนรสชาติเหมือนโอวัลตินมากเลยเนี่ยดูครับไมโลคิ้วเนี่ยครับไมโลคิ้วรสชาติ กลิ่นก็เหมือนโอวัลตินรสชาติก็เหมือนโอวัลตินถ้าทางให้ดีนะใครจะเสียอันนี้นะซื้อ20 บาทนะ กูแนะนำเลยไปซื้อไมโล2 บาทนั่งกินดีกว่า อ๋อจริงรสชาติเหมือนโอวัลตินเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยจบละไอ้ตัด
กลิ่นก็เหมือนรสชาติก็เหมือนไปซื้อ2 บาทแล้วไม่ต้องมานั่งกินนี่ไอ้ที่ใครบอกอร่อยนะไม่ต้องไปสนใจอ่ะไม่ต้องไปฟังรีวิวเลยฟังอย่าปากก็ดีแล้วรสชาติลำคอก็ดีไอ้เหี้ยมึงไปซื้อ2 บาทจบเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย